จาก bosmall นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเครื่องหั่นพริกนะครับผม นะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นมอเตอร์ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ครับผมตัวเครื่องก็จะอันนี้เราได้ลอง test ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับนี่คือผลงานที่หั่นได้นะครับผม สำหรับตัวเครื่องนะครับก็จะใช้ระบบไฟฟ้านะครับนะ แล้วก็สามารถปรับความสั้นความยาวได้โดย เปลี่ยนเฟืองนะครับตัวนี้นะไม่สามารถที่จะปรับเร่งช้าเร่งเร็วได้นะครับ นะครับผม โอเคทีนี้เราก็จะมาลอง ทดสอบเครื่องนะครับตัวเครื่องโครงเป็นสแตนเลสนะนะครับขึ้นโครงเป็นสแตนเลสนะ แล้วก็ก็จะมีกาบนะครับสำหรับลำเลียงพริกนะครับ เพื่อ หั่นนะครับผม โอเคทีนี้ก็วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆครับก็แค่เสียบปลั๊กเฉยๆนะ แล้วก็กดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมเพียงเท่านี้ก็สามารถที่ใช้งานได้แล้วนะ นะครับผม ทีนี้ผมก็จะมาลองหั่นพริกนะครับผม พริกชี้ฟ้านะครับ นะ ลองดูว่ามันจะ ทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับโอเคกดเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็วางพริกได้เลยนะอย่างนี้ นะครับแล้วก็ ให้ระเบิดไปอย่างนี้นะไม่เกินไปด้วยนะ โอเค มาดูผลงานกันหน่อยครับ นี่คือผลงานที่หั่นได้นะครับผมก็จะเป็นพริก ซอยออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับผมนะ นะฮะ ครับความหนาบางก็สามารถที่จะเปลี่ยนเฟืองนะครับเพื่อทดรอบให้มันช้าเร็วขึ้นได้นะครับนะ แล้วแต่ความต้องการนะครับผมแต่ว่าผลงานก็จะออกมาหั่นได้ประมาณนี้นะครับความหนาบางนะครับ อาจจะไม่ได้เท่ากันหมดทุกทุกทุกเม็ดนะครับเพราะว่า พริกแต่ละ เม็ดนะครับมีบางทีมันก็โคดงอมานะครับมันไม่ได้ตรงทุกอันนะ นะครับตรงนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะพิจารณาดูนะครับผมส่วนนี้ก็อันนี้เป็นตัวเครื่องที่ทำได้นะครับ เราก็จะ ทดสอบไปตามนี้นะครับ โอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ เครื่องหั่นพริกนะครับสามารถติดต่อบริษัทได้โดยตรงเลยนะครับผม ขอบคุณครับ